ได้แล้ว นี่คือ น้ำแตงโม เราจะพามากินขนมจีนสะพานหินนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้ เจ้าเก่า ร้านดังอร่อยนะ นี่ของหวานพื้นเมือง โอเอ น้ำแข็งใส น้ำลำไย มีน้ำยาอะไรบ้าง มีแกงเขียวหวาน แกงปู แกงเนื้อ น้ำพริก น้ำยา ของหวานห่อหมกปลา อันนี้เป็น แกง น้ำยาปู แกง เนื้อ ไก่ทอด ในส่วนของผักนะคะ โอ้ นี่อะไรอ่ะ หัวไชเท้ามั้ง หัวไชโป๊ะมีปลาเล็กปลาน้อยด้วย อาชิชอบกินปลาเล็กปลาน้อย อร่อยไหมครับ
ระวังก้างนะไอ้อะ
อ่ะ น้ำลำไยของอาชิครับ ห่อหมกนี้อร่อยมาก น้ำยาปูเนื้อปูนะ ไก่ทอด เขาบอกว่าต้องกินไก่ทอดกับขนมจีน มันจะเข้ากัน กินก่อนนะคะ ร้านที่สองของเรา โกอ่างนะคะ โกอ่างอาหารทะเล ซีฟู้ด เมนูแนะนำ หอยใหญ่มาก ดูหอยสิทุกคน หอยใหญ่มาก ไหนอาชีกินให้ดูหน่อย สาหร่าย ยำสาหร่าย หอย ใหญ่มาก จะกินให้ดูเลยนะ อร่อยมากๆ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ ร้านที่3นะคะ หวานละมุน
สวัสดีค่ะ
หวานละมุน โอ้โห ของหวานน่าทานมากๆเลยอ่ะ
จัดเอา ทับทิมกรอบกับอันนี้แม่ชื่อก็จำชื่อไม่ได้
อันนี้อะไรอ่ะ ลูกชิดเหรอ ลูกชิดนี่แหละน้องบอก
นี่คืออะไรนะอาเชี่ยวอะไรบ้างดูที่เลือก ในใจก่อนแล้วก็ไปกินด้วยกัน
ดูเมนูกันนะคะ แล้ว อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ปีโกหมอย ปีโกหมอย นี่คือ ลูกชุบ ลูกชุบ ลูกชุบเชื่อม
รู้สึก
อันนี้ก็คือกล้วยเชื่อมกะทิสด กล้วยเชื่อม ใส่กะทินะคะ
แล้วเว้ยแล้วก็แจ้ง
โหแม่เจนนี้อิ่มข้าวแล้วแน่
กล้วยหวานมาก กะทิก็หอมอร่อย เมนู
หวานมาก
ของหวาน
เฮ้ยไม่จะเอาจริง
พื้นเมืองท้องถิ่นภูเก็ตนะคะ
เราเยอะเอาทุกอย่าง
ปีโกมอย
ดีกว่าหมอย
ปีโกหมอย ใช่ไหมปีโกหมอย ไอติมเผือก อันนี้อีกเมนูหนึ่ง ลูกชุบ ลูกชุบเชื่อม
มันอร่อยมีมันอร่อย
ใช่ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อาชิกินอะไรครับ
ไปพบกันกับที่พรุ่งนี้นะคะ
ร้านอาหารเช้าวันนี้ที่ภูเก็ตนะคะ จวนเฮียนนะคะ เป็นร้านดังของภูเก็ตเลยนะ ขณะนี้เวลา 10 โมงแล้วคนยังเยอะอยู่เลย ดูหน้าตา
ตัวนี้
พ่อเลือกเร็ว พ่อมาเลือกเลย อร่อยมากเลย ร้านต่อไปอาชิจะพาไปกินที่ไหนตามอาชิไปนะคะ เดี๋ยวให้อาชิทานข้าวก่อนนะคะผม แหลมชัยครับคาเฟ่ เราจะเข้าไปดูบรรยากาศคาเฟ่ อยู่ที่หาดกะรนนะคะ อาชิครับ อาชิมา ดูวิวสิ เราลงไปดูวิวข้างล่างกัน ไปดูดิอาชิกินอะไร
ใส่ครับ
อ๋อ
นั่นเองพวกนัก ไม่มีนักเก็ตไก่
ส้มปั่นแตงโมปั่น อาชิเราลงไปดูข้างล่างกันไป เร็ว อือฮึ มีทางลงตรงนี้ด้วย อ่ะ ค่อยๆลงนะครับ ระวังนะครับ สงสัยเราลงผิดทางแล้วทางนู้นน่าจะเป็น ทางลงหรือเปล่า อันนี้อุ้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใช่ครับ เรามาดูทะเลตรงนี้ก่อน คาเฟ่สวยมาก วิวดีมากเลยค่ะ
别动，别动，慢慢在这儿等，别挨到人家身上。这水好蓝哦，可以直接下到。
น้ำแตงโม ไม่ใช่ทะเล ไม่ใช่เขา เป็นแค่ร้านเหงาๆที่อยู่ระหว่างเขากับทะเล
อันนี้ขยับไปนิดนึง
แล้วตามไปเที่ยวกับอาชินะคะ จะไปร้านไหนอีกที่ภูเก็ต หมอมูดง เมนูแนะนำนะคะ นี่คือเมนูแนะนำ เมนูอาหารนะคะ มีออเดิร์ฟให้ด้วยนะคะ มะม่วงน้ำปลาหวาน นี่ออเดิร์ฟนะ ฟรี ผัก ข้าวเตา ข้าวเตา ห่อหมก ปลาอร่อย
ไหมปลาหมึกดำ
นี่เมนูแนะนำนะคะ
อร่อย
ปลาหมึกดำ
ออกหมด
อร่อย
ไม่
ติด
ปากทำไม
<laughs> กินปลาหมึกอร่อยปากดำ
อืม
<laughs>
อร่อยปากดำเลย
แกงส้มนะคะ อร่อยไหมคะ
ปากดำ
<laughs>
ปลาหมึก
โอ้โห เนื้อปลาแกงส้ม ขอซดน้ำ ฉ่ำๆ เผ็ดร้อนเปรี้ยวจี๊ด
มากินแล้วครับอันนี้ที่ได้มา ปากดำ ปากดำเลย กินปลาหมึก นะครับปลาหมึก
ไม่ถ่าย
กินกับข้าว
อือฮึ อืมอืม
อ๋อ
อ่ะเซ็ตนี้ด้วย
ปลาทูยัดไส้นะคะ ตัวละ100 บาท ปลาอินทรีนะคะ ชิ้นนี้ราคา100 บาท น่ากินมาก มีน้ำราดด้วยนะ ราดแบบนี้ไปเลย
ดำ
เดี๋ยวเอาให้อาชิ กิน
ที่นี่แหละปลาอินทรี
นี่ปลาอินทรีอร่อยอาชิอ่ะ
เป็นยังไงเนี่ย
ใช่ กินคลุกกับข้าวหรือจะอร่อย ปลาอินทรีหรือเปล่า
ปลาหมึกเลยครับ
โอ้ อร่อยมากเลยเหรอครับ
ค่ะครับ
นี่ เราจะมากิน honey toast ร้านนี้กันนะคะอ้าวมาแล้ว honey toast
ฉันที่โอ้ กินเลยกินเลย
พร้อมหรือยังอาชิพร้อมยัง
พร้อมนะครับกินเลย
นี่หน้าตา honey toast
ชี้คู่ส่งการบ้านมาให้นะลูก
ไอศครีม วานิลา ไหนขอคำแรกฉ่ำๆกินให้ดูหน่อยดิ
เอาปากไปใกล้เลยพี่หลง
อร่อยไหมครับ
นี่เลย
อย่างนี้เหรอ
อ่า
เราจะ รุมสกรรม honey toast ชิ้นนี้ไปด้วยกันนะคะ
มันจะหล่นแล้ว
อร่อยไหมครับ นี่นะคะ เมนู
กลัวปีเตี้ยม
ได้แล้วนี่คือ โกบีอะไรนะ
โก บี โต เตียเตียเตีย
มันมีจำชื่อไม่ได้มีสั่งแบบนี้ก็จำชื่อไม่ได้ โกบีให้มันมีดูแป๊บนึง
เตี้ยมโกบีเตี้ยมโกบีเตี้ยมนี่โกบีเตี้ยม ปีเตี้ยม
อ๋อโอเค
โกบีเตี้ยม เตี้ยม
นี่ไง
โกโกบีบีบีเตี้ยม
มันมีสั่งเมนูนี้
มันไม่ทำเมนูไหน
โก บี
เตี้ยม
หยกหุย หยกหุยโกบีหยกหุยนะคะ เขาบอกว่าจะหอมกลุ่นไม้อบเชยลูกจันทร์ นี่ จะได้กลิ่นความหอม ของอบเชยนะคะ แล้วก็มีน้ำชาให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นขนม พื้นเมืองของภูเก็ต กลิ่นเป็นยังไงครับ
กลิ่นแบบว่าขมๆนะครับ
หอมไหม
ก็ขมๆนะ นิดนึง
อ่ะ
ผมกินกาแฟอะขมๆ
เถียนเถียนนะคะ เราจะไปกินโอเอ๋วกัน ดึง โอเค อ่ะเอามุมนี้ละกัน โอเอ๋ว
โอ้โอ้โอ้เอ๋
ของหวานพื้นเมืองของภูเก็ตนะคะ ขนมหวาน อาชิจัดเลย
จัดเลยเหรอ ตักกินแตงโม
อ่ะ เอาเลยลูก อ่ะอาชิลุยเลย
โอ้ยอ่ะครับ
อือหือ มีอะไรบ้างบอกหน่อย ใส่อะไรบ้างโอเอ๋วเนี่ย
กล้วย วุ้น แตงโม
แล้วก็ถั่วแดง แนะนำร้านนี้เลยนะคะ เถียนเถียน โอเอ๋วที่อร่อย มีความคล้ายแบบวุ้นแล้วก็น้ำแข็งใสอยู่ข้างล่างนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ แนะนำเลยเมนูนี้ โอเอ๋ว อร่อย มาถึงภูเก็ต ต้องมากินโอเอ๋ว นั่นหมายถึงว่าคุณถึงภูเก็ตแล้วครับ
มากินโอ้เอ๋วที่ภูเก็ตกันนะคะ
แถวบ้านแจ้ไหม
อร่อยมากเลยครับ
ไม่บอกสักอย่างก็บอกสักหน่อยว่าเออ มาทางใกล้ปากตองใกล้โอทาวก็ยังนึกภาพออกว่าเราไม่ใช่คนที่นี่
พวกเรากำลังจะเดินทางไปกินโอ้เต๋า กินเต่าไม่รอแล้วนะ เวลามีน้อยค่ะ เราขึ้นเครื่อง ไฟ ดึกสุดนะคะ 5 ทุ่ม ตอนนี้เรามาเดินอยู่แถว ย่านเมืองเก่าภูเก็ต รอเวลาขึ้นเครื่องนะคะ ร้านนี้ร้านดังอีกหนึ่งร้านนะคะร้านโอเต่า เจ้าดั้งเดิมของภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะ
ธรรมดากับอะไรบ้างคุณป้า
ธรรมดาไข่หนึ่งฟองแล้วมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ก็มีหมี่หุนนะคะ ที่นี่จะมีสองอย่าง
อ่า
มีเลยนะ
หมี่หุนก็ลักษณะ
มีหุ่น
อ่า
จะออกแบบนี้ค่ะ เด็กๆทานได้ ไม่เผ็ด
โอเคครับ
โอเคเอาโอเต่าหนึ่งแล้วก็มี หุ่นหนึ่ง
โอเต้าธรรมดาหนึ่งทานเผ็ดได้เปล่าคะ
ได้ค่ะ
ได้นะหมี่หุนหนึ่งชุด
จ้า
ค่ะ
น้ำอะไรดีจ๊ะ มีกระเจี๊ยบเก๊กฮวยชาดำเย็นแดงแมงลัก
น้ำแดงแมงลักค่ะ
แดงแมงลักหนึ่ง
เก๊กฮวยก็มีนะอาชิเอาปะ
เอาไหม
เก๊กฮวยหนึ่ง
เก๊กฮวยสอง
จ้ะเก๊กฮวยสองแดงแมงลักหนึ่งนะ
ค่ะโอเต้า อาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ
พอแล้วพอแล้วโอเคมอบเลยครับ โอเค
อันนี้ของมามิ น้ำแดงแมงลัก
อร่อยไหม
เทหมดเลยเทหมดเลยลูก
อืม สดชื่นอ่ะ ไม่เคยกินนะคะน้ำแดงแมงลัก
อันนี้พ่อก่อน
เหมือนน้ำเฮลูบอยใส่
ทำยังไงอ่ะ
แมงลัก นี่ไง โอเต๋าโอเต๋าอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตหน้าตาเป็นแบบนี้ เราจะมาชิมกันนะคะ พ่อขอตะเกียบ คล้ายๆหอยทอดหรือเปล่า ใส่แคบหมูด้วย แปลกๆอร่อยดีค่ะ อร่อยแปลก
เนี่ยตั้งแต่ถั่วงอกได้ไหม
ๆอันนี้หมี่นะคะ มีกระเทียมเจียวด้วย หมี่หู เหมือนผัดหมี่อีสานไหม
เออ เริ่มหมูแดงนะ
เมนูแนะนำ อร่อย มาทานกันนะคะ